มีหลายคนบอกฉันว่าเอ้ยพี่ตอนนี้ผมไม่มีเงินแล้วพี่ช่วยฟาร์มตัวเปล่าให้ผมดูหน่อยสิว่ามันทำยังไง และในคลิปนี้ฉันก็จะมาโชว์ทักษะการฟาร์มด้วยมีด ซึ่งพวกนายก็ควรที่จะดูและก็จำและก็นำเอาไปใช้ซะด้วย <laughs> เอาละตอนนี้ฉันได้ยินเสียงการปะทะกันระหว่างคนกับบอทซึ่งฉันแน่ใจว่า น่าจะต้องเป็นคนแน่นอน นั่นไงฉันเจอพ่อหนุ่มคนหนึ่งฉันอยากจะเข้าไปทักทายเขาเหลือเกิน เอาละ เราจะไปแสดงความเป็นมิตรกับเขา การมีเพื่อนร่วมทีมก็เป็นสิ่งที่ดีแต่ถ้านายมาคนเดียว นายก็ต้อง สับสับเอ้ยไม่โดนเฮ้ยวิ่งหนีนี่ไงนี่ไงสับสับสวกสวกสวก สวกไปสิ สวก <laughs> เอาละทีนี้เราก็พอจะมีเอ้ยเดี๋ยว ฉันว่าเขาน่าจะมีเพื่อนร่วมทีมมาด้วยฉันจึงตัดสินใจที่จะวิ่งอ้อมไปเพื่อจะเดี๋ยวดูเขาว่าอยู่ตรงไหน เฮ้ย <laughs> จุกสิงานนี้มันต้องจุก <laughs> เฮ้ยเขายิงฉันมาแล้วฉันเองก็ไม่รู้เหมือนกันว่าอะไรทำให้เขาหัวร้อนขนาดที่จะมาไล่ล่าฉัน ดูสิวิ่งไล่ฉันมาแล้วเดี๋ยว เฮ้ย โอเคตรงนี้น่าจะได้เดี๋ยวมาแล้วมาแล้ว นี่จะได้เป็นการโชว์ทักษะการหลบหลีกขั้นสูงให้พวกนายได้ดูเป็นขวัญตายังไงล่ะ <laughs> เฮ้ยเดี๋ยว นี่ เอาสิมันเป็นยังไงมันยังไง <laughs>